สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องน้ำเต้นท์28 นะคะ วันนี้มีมิตซู Xpander นะคะ 4 คันมาแนะนำนะคะ พร้อมราคาพิเศษนะคะ 2 คันนี้เป็นมิตซู Xpander เครื่องยนต์ 1.5 GLS นะคะ ปี 2024 นะคะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ ราคาเดิมอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะ ออกรถกับน้องน้ำวันนี้รับราคาพิเศษไปเลยค่ะ เหลือ 539,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมอีก 2 คันด้านหน้าค่ะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 GT นะคะ ราคาเดิมอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ วันนี้รับพิเศษไปเลยค่ะ เหลือเพียง 579,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เหลือเพียง 589,000 บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะ ทางร้านรับประกันเครื่องเกียร์ 5 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถกับน้องน้ำนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ